สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
Star Star เรโทรมาก
แล้วเรโทรนี่ว่าเป็นเรโทรกันหมดเลยนะคะเนื่องจาก
นะคะ
อืม
ว่ามันมาจากดิฉันเองช่วงนี้ดิฉันกำลังอินเรื่องเรโทรมาก
ตั้งแต่เมื่อวาน
อืม
เมื่อวานเพราะเราอันนี้มาสุดเขตเสลดเป็ด
สุดเขตเสลดเป็ดวันนี้เราก็
เดี๋ยวนะ
ทำไมทำได้
กูต้องมานั่งแต่งด้วย
แล้วเหมาะไหมเหมาะเข้าคุณมากเพราะเข้าใบหน้า
ไม่ ไม่
ก็อะไรอ่ะ it's not อะไรอ่ะ
มันเข้ากับใบหน้า เขาบอก it's not a car it is a tooth
it's not a car
ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ค่ะ
It's not a car It's not a car
ของคุณ อะไร
I am a tooth
เออ
ของอะไรเพื่อสุขภาพและแข็งแรงควรขอบคุณ
ทำไมเด็กอีเด็กนี้มันเป็นโรคพิการทำไมมันหน้ามันใหญ่ข้างเล็กข้างอ๋อมันไปตามนมนะเออ
เจอทำไมอ่ะ นมขยายกินของคุณอะไร
เออ
จินดามณี
จินดามณีฉบับ
ฉบับหนังสื
นี่เขา นี่
อแรกเลย
เขาไม่เบาเหมือนกันนะนมนี่เขานั่นเหมือนกันนะ
อืมเออ
นั่นแหละหรือปฐมตรงนี้ในปฐม
ไม่ต้องคิดแล้ว
หน้ามัธยมนมมหาลัย
แต่ละคนใช่ไหมอ่ะแต่ละ
นะ
นะแต่ว่าปิงปอง
คน
บางมดให้มา
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
หน้าศึกษาผู้ใหญ่
ทำไมคะ
นมบางแค
นาทิพย์แค่สองตัวพี่เต๋าด่วนเดี๋ยวนี้ค่ะ
ขอโทษอาจจะได้เป็นอีกตัวหนึ่งด้วยนะพวกเราอ่ะ
ถูก
เออ
ว่ากันหน่อยนะใช้นาทิพย์นมใหญ่
ก็พาคุณผู้ชมนะคะเข้ามาในรายการ Star Star เช่นเคยนะคะทุกวันนะคะถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากจะ
เหมือนเคยค่ะ
พูดคุยกับเรานะคะส่งข้อความมาได้นะคะที่SMS
ถูกต้อง
นะคะพิมพ์ S ตามด้วยข้อความนะคะส่งมาที่ 4642787
ค่ะแล้วถ้าเกิดเราอยากดูรูปล่ะคะ
ค่ะ
ถ้าดูรูปนะคะก็ส่ง S มาเหมือนเดิมค่ะแล้วก็ส่งรูปมาที่
อืม
4642344 ค่ะ
นะคะแต่ถ้าเกิดใครอยากมีเซ็กโทรมา
แต่
ไม่ใช่
ถ้าอยากพูดคุยกับเรานะคะที่เบอร์ 025541874 และ
ค่ะ
75 ค่ะ
ค่
ใช่ค่ะ
ย้ำอีกทีนะคะ 025541874 และ
ะ 554
75 แต่อยากให้ SMS เข้ามาเยอะๆนะคะ
ใช่ใช่
ค่ะ
คืออยากด่าใครในนี้ก็ส่งมาได้ทุกอย่างเราสกรีน
รีบส่งกันเข้ามานะคะอย่ามัวประดิษฐ์ประดอยกันอยู่นะคะส่งกันเข้ามาเยอะๆเลยนะคะใครที่
ค่ะ ค่ะ
ใช่
เป็นแฟนคลับ
4642787 นะคะ
อืม
นะคะส่งได้หมดเลย
ข่าวแรกไม่อยากอ่านเราจะให้คุณวรรณสาอ่านแต่ก่อนจะอ่านข่าวจะบอกว่านี่แขกรับเชิญของเราเลยนะ
ค่ะ
เป็นแขกรับเชิญที่ antique แล้วก็เรโทรมาก
ไม่ไม่ไม่ no แขกรับเชิญของเราเนี่ยเป็นคู่แข่งของวง
antique
ซีควินกับวง BOY
โอ้เหรอ
เพราะรุ่นเดียวกัน
จริงป่ะ
ถูกต้อง
ซีควิน BOY แล้วก็เป็นพวกบอยแบนด์สังเกตไหมเดี๋ยวนี้บอยแบนด์จะมาแรง
จะมี4 หรือ 5 คน
ใครอ่ะ
มีซีควิน BOY แต่ว่าต้องรอไว้เบรกหลัง
วัน นี้เขา
ไม่บอกว่าใคร
ไม่บอกเราด้วยนะว่าเป็นใคร
ดูจาก
ๆใช่
การแต่งตัวคุณก็น่าจะรู้ว่า
อืม
จริงเหรอ
ไม่เราไม่ได้พูดเล่นซีควิน
ราคา
BOY แล้วก็วงอะไรนะในอะไรนะ อะไรนะ
หมดเลยที่เป็นบอยแบนด์อ่ะ
กามิกาเซ่
อะไรคามิกาเซ่อ่ะกลุ่มนั้นอ่ะ
เหรอ
คือจะมาหมดเลยนะฮะใช่ค่ะ
จริงเหรออ๋อเราก็เลยแต่งตัวต้องเป็นอย่างนี้เป็นเด็กๆอย่างนี้เหรอ
เราถึงได้แต่งเป็นอย่างนี้เลโทรเพราะอย่างนี้เพราะว่า
ใช
เออดีอ่ะเลิศ
แข่กที่รับเชิญมาเป็นยุคเลโทร
เลิศเลิศอยากรู้แล้วว่าอยาก
ใช่ค่ะ
อ่ะยังไม่บอก
รู้แล้วว่า
ให้ดูจนจบรายการเดี๋ยวก็จบรายการก็ยังไม่มา
อืม
อ้าว
<laughs> คุณเพื่อ
อ้าวข่าวแรกของเราก็
ข่าวแรก นัดทำไมนัดทำไมนัดทำไม
จริงๆฉันก็ไม่อยากอ่านนะดิฉันก็ไม่อยากอ่านนะเพราะว่ามันสั้นมากเลย
ไม่เอาคุณอ่านไปเลยฉัน
อืม
เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องอะไรที่ ซ้ำๆกันหลายครั้ง
ค่ะ
ไม่ฉันรู้สึกว่าตอนนี้ฉันเปิด
แล้วล่ะ โน้ตกับอ้ำ
ฉันอ่านจริงว่าตอนนี้สคริปต์ในรายการทุกวันเนี้ย เราใช้สคริปต์เดิมทุกวันเลยใช่ไหมเนี่ย
เปล่า
เพราะมันเป็นข่าวเดิมๆหมดเลย
ไม่มันเป็นข่าวเป็นหัวเดิมแต่ว่าเนื้อในมันเปลี่ยนไป ก็คือว่า
อ่ะเช่น
ก็คือเขาทำอะไรคู่เนี่ยเขาทำอะไรที่ซ้ำกันไง
ข่าวแรกป่ะ
อืม
เขาบอกว่าโน้ตสำนึก
เฮ้ยแกเมาส์ไปก่อนได้ไหมฉันขอไปเปลี่ยนไอ้นี่แป๊บนึงอ่ะ
ไปเลยเพราะว่า
ทำไมล่ะ
มันเคืองตามากเลยอ่ะ
ข่าวนี้มันไม่มีประโยชน์ไปฉันออกด้วยป่ะ
บ้าเหรอฉันเคืองตาจริง
ไม่ข่าวนี้ฉันเบื่อจริงอ่ะ
อ้าว
ๆเอา
มันแบบ
อะไร
ไม่เราเป็นกลางนะแต่คือมันเป็นแบบคุณมีข่าวอื่นได้ไหมที่มันไม่ใช่แบบว่าสร้างข่าวประเด็นแบบอ่านไป
อ่ะ อ่านให้เขาหน่อยอ่านให้เขาหน่อยอ่านให้เขาหน่อยนะคะโน้ตสำนึกผิดโรคขอโทษอ้ำนะ
โอ๊ย
เขาบอกอย่างนี้นะคะก็คือคราวที่แล้วที่เราอ่านข่าวไปเนี่ยก็คือคุณโน้ตเนี่ยนะคะเขาเอากุญแจรถ
ปาใส่หน้า
ปาใส่คุณอ้ำก็เลยเกิดการ
ไม่ปาให้ตายไปเลยวะ
โกรธกันนะคะ
ไม่ปาให้ตายไปเลยจะได้ทีเดียวแล้วก็ได้ไม่ต้องมีข่าวอีกเลย
แต่ว่าจริงๆแล้วก็คือปาไปแล้วล่ะเขาก็โกรธพอโกรธเสร็จ